กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องค่ะกับ Awesome West Trip
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว ในที่สุดในที่สุดก็มาเจอกับบอล
เป็นทัวร์ดูบาสที่จะได้เติมเต็มประสบการณ์ชีวิตกันแบบประทับใจ โดยการชมซ้อมขอบสนาม และเป็นการเดินทางไปดูบาสที่ได้ชมซุปเปอร์สตาร์ของลีกกันแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็น Stephen Curry เลบรอน เจมส์ แอนโทนี เดวิส คาวาย เลเนอร์ด พอล จอร์จ เจมส์ ฮาร์เดน รัสเซล เวสต์บรูค ja morant แล้วก็โจเอล เอมบีดแถมยังได้เที่ยวช็อปกันแบบเต็มอิ่มในราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์แรกด้านล่าง สนใจสำรองที่นั่ง add Line ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูกับมิเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันเพียงแค่ สี่ คู่เท่านั้นนะคะ แต่ สี่ คู่นี้ค่ะ โอ้โห มันร้อนแรงแล้วก็บีบหัวใจเหลือเกินเราเป็นเกมการกลับมานะคะ
สนุกมากครับ
เกมแรกของ ja morant ค่ะ โอ้โห กลับมาเกมแรกนี่ก็แสดงผลงานได้แบบประทับใจแฟนๆเหลือเกิน รู้สึกอย่างไรบ้างคะมิเน่อยากจะถามค่ะ ที่เราจะได้เดินทางไปดู ja morant แล้วเนี่ยค่ะ
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ และก็เชื่อว่าเพื่อน ๆ หลายต่อหลายคนนะครับ อยากจะร่วมเดินทางไปกับพวกเรา Awesome West Trip นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ถ้าเกิดใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ตูจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างนะคะ รับรองความมันค่ะ ได้ดูซุปเปอร์สตาร์กว่า สิบ ชีวิตเลยค่ะ
อืม
เริ่มกันที่ Memphis Grizzlies เดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง จาก สี่ ครั้งที่ทั้งคู่ต้องเจอกันในฤดูกาลนี้ครั้งแรกเป็น New Orleans Pelicans ที่คว้าชัยชนะไปได้ แต่ว่าวันนี้ค่ะ Memphis Grizzlies พวกเขาได้ ja morant กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน เริ่มเกมมา Memphis ที่นำโดยจาเนี่ยพวกเขาคึกเป็นพิเศษเน้นการโจมตีวงในส่วนจาก็คาบเข้าไปทำแต้มแล้วก็ส่งให้กับเพื่อน New Orleans Pelicans ที่ไซออนเจอปัญหาการฟาวต้องออกไปนั่งยาวนะคะ ทั้ง สอง ทีมในเกาะแต้มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งช่วงกลางควอเตอร์ที่สอง เพลิแกนจัด run ชุดใหญ่เลยค่ะ ยี่สิบแปดต่อ สอง นี้ห่างไปกว่า ยี่สิบ แต้ม ซี เจ แมคคอลัมยิง สาม คะแนนรัวๆ แบรนดอน อินแกรมค่ะ ลุยเข้าไปทำแต้มยัดห่วง และก็ยิงระยะกลาง โจนาสเนี่ยอัดด้านในอีกจบครึ่งแรกนิวออร์ลีนเพลิแกนนำอยู่ สิบเก้า แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังเมมฟิสแล้วก็จาไม่ยอมไม่ง่ายค่ะ พวกเขาเล่นเกมรับนะคะ แล้วก็เล่นเกมสวนกลับเร็วเจาะวงใน run คืนบ้าง สิบห้าต่อ สี่ กลับเข้าสู่เกม หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็สู้กันได้อย่างสูสีมากๆ เมมฟิสไล่ตีเสมอสำเร็จก่อนที่จะยื้อมาจนถึงช่วง เก้า วินาทีสุดท้ายแล้วก็เป็น ja morant นี่แหละค่ะ โชว์ฟอร์มบรรเลงเองเลยนะคะ spin move หลบค่ะ แล้วก็เข้าไปวางทำแต้ม เป็นลูกยิงติดไฟแดง buzzer beater ด้วยนะคะ วันนี้พาเมมฟิสกริซลี่ comeback ค่ะ แล้วก็เฉือนเอาชนะนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ไปได้อย่างประทับใจแฟนๆ จริงๆ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อย ร้อยสิบสาม ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง
สำหรับ New Orleans Pelicans ที่ฟอร์มกำลังดีมากๆเลยนะครับในช่วงนี้ชนะมา สี่ เกมติดต่อกัน การพ่ายแพ้ในวันนี้ถึงต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายสำหรับพวกเขามากๆเลย ทั้งๆที่บางช่วงเนี่ยนำห่างถึง ยี่สิบสี่ แต้มนะครับจบครึ่งแรกยังนำอยู่ระดับ สิบเก้า แต้ม ไปไปมาๆเหมือนทาง Pelicans เองเนี่ยก็โดนออร่าการกลับมาของ ja morant นะครับบดบังทุกอย่างหมดสิ้นเลย ในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ซี เจ แมคคอลัมยิง สาม คะแนนลงไปถึง ห้า ลูกนะครับทำไปถึง สิบห้า แต้ม คนเดียวยิง สาม คะแนนมากกว่า Memphis Grizzlies ทั้งทีมด้วยซ้ำไป แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับไม่รู้เป็นอะไรครับแต้มไม่เดินเลยมีเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้นเอง จบเกมในวันนี้ ซี เจ แมคคอลัมทำไป สิบแปด แต้ม โจนัส วาลันชูนิสเนี่ยวันนี้ทำเต็มที่แล้วนะครับเป็น double double ยี่สิบสอง แต้มกับ สิบสี่ rebound ในช่วงหลังมานี้เนี่ยตัวของโจนัสทำได้ดีมากๆเลยแหละครับทำ double double ติดต่อกันเกมนี้เป็นเกมที่ แปด แล้วด้วยแบรนดอนอินแกรมก็ยังคงเป็นทุกอย่างให้กับทางทีมนะครับในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแบรนดอนอินแกรมเนี่ยแบกทุกอย่างของ New Orleans Pelicans ไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปยัดห่วงนะครับการยิงระยะกลางการสร้างจังหวะในการทำแต้มของตัวเอง วันนี้เขาทำเต็มที่แล้วล่ะครับ สามสิบสี่ แต้มด้วยการยิง field goal ระดับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ปัญหาคือคนที่เหลืออื่นๆในทีมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเฮิร์บโจนส์เทรเมอร์ฟี่เดอะเติร์ดนะครับโฮเซ่อัลวาราโดหรือว่าจะเป็นนาจีมาเชลก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งเกมบุกทั้งเกมรับกำลังมาดีๆอยู่เลย ไปไปมาๆเกมนี้ก็หายไปเช่นเดียวกัน แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือไซออนวิลเลียมสันในเกมวันนี้เขาเจอปัญหาการฟาวล์นะครับต้องนั่งยาวแฟนๆเนี่ยแทบจะลืมเลยว่าเกมนี้ไซออนลงสนามด้วยหรือเปล่า การเจอกับ ja morant ในเกมวันนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ เจ็ด ในชีวิตการเล่นของทั้งสองคนเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ตัวของไซออนเนี่ยมักจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บ ในภาพรวมทั้งหมดไซออนเนี่ยชนะ สี่ นะครับแพ้เกมนี้เป็นเกมที่ สาม แต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผลงานต่างๆของตัวเขาตอนนี้สู้ ja morant ไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับความชื่นชอบของบรรดาแฟนๆบาสทั่วทั้งโลกนะครับ ja morant เนี่ยกินขาดไซออนจริงๆ ในเกมวันนี้มีเพียงแค่ สิบสาม แต้มเท่านั้นเองนะครับแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังไซออนเนี่ยจะมีไฮไลท์การยัดห่วงสวยๆก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายครับทั้งๆที่จริงๆ แล้วตัวของเขากับโจนาสเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ได้เปรียบมากๆนะครับน่าจะเป็นจุดที่ทำให้แต้มพื้นที่วงในของ New Orleans Pelicans ได้เปรียบ Memphis Grizzlies แต่ที่ไหนได้ครับ Memphis Grizzlies เนี่ยทำแต้มพื้นที่วงในดีกว่า New Orleans Pelicans ด้วยซ้ำไป กลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยโดน ja morant นะครับป่วนพื้นที่วงในครับเดี๋ยวก็โดนลุยเข้าข้ามทำแต้มเดี๋ยวก็ส่งให้กับคนอื่นทำแต้มปาห่วง เป็นแบบนี้ตลอดทั้งเกมเลยนะครับในท้ายที่สุด Pelicans ก็แพ้ไปอย่างน่าเสียดายอย่างที่บอกสำหรับเกมหน้าต่อสู้กันต่อไปครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Cleveland Cavaliers เป็นเช้าวันศุกร์เจ็ดโมงครึ่งมาดูกันซิว่า New Orleans Pelicans จะสามารถคว้าชัยชนะได้หรือเปล่าหันไปดูในส่วนของ Memphis Grizzlies ในเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นวันฟ้าใหม่ของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลยนะครับแม้ว่าผลงานก่อนหน้านี้จะแย่แค่ไหนก็ตาม เพราะว่าพวกเขาได้นักกีฬาอันดับหนึ่งอย่าง ja morant กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน หลังจากที่โดนทาง เอ็น บี เอ สั่งลงโทษนะครับห้ามทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบห้า เกม บัดนี้เนี่ย ja morant ได้กลับมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ Memphis Grizzlies แพ้มา ห้า เกมติดต่อกัน แต่ทุกคนในทีมวันนี้เนี่ยต่อสู้ทุ่มเทได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลย อย่างเจเรนแจ็กสันจูเนียร์นะครับวันนี้ทำไป ยี่ ยี่สิบสี่ แต้มกับ สาม บล็อก ไม่มีถอดใจนะครับต่อสู้ช่วยทีม rebound ครับพยายามยิงครับยิง สาม คะแนนไม่มาก็ช่วยโจมตีวงใน จังหวะที่ทำแต้มไม่ได้ก็มาเล่นเกมรับแทน รวมกับเดสมอนด์เบนนะครับแม้ว่าวันนี้การยิง สาม ของเดสมอนด์เบนอาจจะไม่ได้เฉียบคมมากมาย แต่เขาก็ไม่มีหายไปจากเกมเช่นเดียวกันครับวันนี้ทำไปอีก ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ ห้า แอสซิสต์นะครับคนที่เหลืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวินส์วิลเลียมนะครับคนนี้คือนักกีฬาในสัญญา two way เนื่องจากตอนนี้เนี่ยนักกีฬาของเมมฟิสกิซลี่เนี่ยเจออาการบาดเจ็บรบกวนเต็มไปหมดเลยนะครับไม่นับสตีเวนแอดัมหรือว่าจะเป็นอย่างแบรนดอนคลาร์กก็มีอย่างเดริกโรสนะครับที่เอาเข้ามาก็มีการบาดเจ็บ หรือว่าจะเป็นมาคัสมาร์ก็เช่นเดียวกัน ก็เลยต้องใช้นักกีฬาสัญญา two way ไปก่อน และก็มีอย่างบิสแบ็กบิยอมโบนะครับมีทัพสำรองอย่างสันติอเดลมานะครับมีอย่างไซแอร์วิลเลียมรวมไปถึงซาเวียทิลแมนด้วยนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยช่วยกันต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นยิง สาม คะแนนเก็บ rebound นะครับช่วยซ้ำดาบ สอง วันนี้ทุกคนเนี่ยรวมพลังต่อสู้ เพราะว่าพวกเขามี ja morant เนี่ยแหละครับถ้าเป็นเกมอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยก็แทบจะเลิกดูไปแล้ว เพราะว่าบางช่วงตามห่างถึง ยี่สิบสี่ แต้มอย่างที่บอก แต่เมื่อมีจากลับมาครับวันนี้สปอตไลท์ทุกอย่างไฮไลท์ทุกอย่างยังไงก็ต้องยกให้กับ ja morant เนี่ยแหละแม้ว่าตัวของเขาจะมีสนิมจับอยู่บ้างนะครับในการยิง สาม คะแนนวันนี้ยิง สาม คะแนนไม่ลงเลย เจ้าตัวก็หันมาเป็นโจมตีวงในแทนครับพยายามข้ามเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะเห็นตีแป้นได้ฟาวบ้างได้ฟาวลงด้วยก็มีหลายต่อหลายครั้งตลอดต่อเนื่องทั้งเกม จังหวะไหนที่ทำแต้มไม่ได้นะครับเขาก็ส่งให้กับเพื่อน จังหวะที่ส่งให้กับเพื่อนเนี่ยโอ้โหเล่นง่ายเลยครับแค่หย่อนปากห่วงก็ได้แต้มแล้วอะไรแบบนั้น อย่างที่บอกว่าจบครึ่งแรกเนี่ยตามถึง สิบเก้า แต้มนะครับแต่จาบอกไม่มีถอดใจครับเขายังคงนำทีมต่อไป พยายามทะลวงวงในต่อเนื่องเลยนะครับในช่วง quarter ที่ สาม กดคนเดียวถึง สิบสาม แต้ม quarter ที่ สี่ กดคนเดียวอีก สิบสี่ แต้มนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้กดคนเดียวถึง สามสิบสี่ แต้ม แต่ไม่มีแต้มไหนครับสำคัญเท่ากับแต้มช่วง เก้า วินาทีสุดท้าย ที่จาเนี่ยบรรเลงเดี่ยวคนเดียวเลยนะครับลุยเข้าไป spin move เข้ามา แล้วก็ค้างตัวปล่อยบอลพอดีเป๊ะเลยนะครับจังหวะที่ผู้เล่นเกมรับของทางเพลิแกนกำลังจะบล็อกเลย ลูกบาสโค้งลงพร้อมกับไฟแดงหมดเวลาพอดีเลยครับลูกนี้เป็น winning shot buzzer beater นั่งดูอยู่เนี่ยก็ลุ้นไปด้วยนะครับเผลอบีบแขนแอดมินตุนจนเจ็บเลยครับวันนี้เนี่ยลุ้นไปด้วยกัน แล้วก็ไม่ใช่มีแต่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับนอกจาก สามสิบสี่ แต้มแล้วยังมีอีก หก rebound มีอีก แปด แอสซิสต์มีขโมยอีก สอง ครั้งเรียกว่าเป็นเกมที่ครบเครื่องมากๆเลย นี่คือนักกีฬาคนหนึ่งนะครับที่สามารถเรียกได้ว่าแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะจ่ายเงินแล้วก็เข้าไปดูผลงานของ ja morant ในสนาม อย่างที่แอดมินตูนพูดต้นเกมเลยนะครับว่าเรากำลังจะมีโอกาสแล้วละครับที่จะได้ไปดู ja morant เพื่อนๆที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับและด้วยผลงานอันสุดยอดเหลือเชื่อของ ja morant ในเกมวันนี้นะครับทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ ที่มีการเบรกเกมการลงสนามอย่างน้อย ยี่สิบห้า เกมแล้วกลับมาเกมแรกสามารถทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับกลับมาสู่ เอ็น บี เอ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ja morant หลังจากนี้เนี่ยก็ขอให้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ผิดพลาดของตัวเองมานะครับแล้วก็ไม่ทำซ้ำอีก ตอนนี้ Memphis Grizzlies เนี่ยชนะ เจ็ด แพ้ สิ สิบเก้า นะครับอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของฝั่งตะวันตก พวกเขาตามหลังทีมในอันดับ สิบ พื้นที่เพลย์อินเนี่ยอยู่ประมาณ หก เกมครึ่ง เจ็ด เกมนะครับดังนั้นยังมีโอกาสครับนี่คือจุดประสงค์ในการตั้งการแข่งขันเพลย์อินขึ้นมาทำให้ทีมที่เจอปัญหาของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเจอปัญหาของผู้เล่นที่โดนลงโทษลักษณะแบบนี้เนี่ยพอรวมพลังต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วฤดูกาลยังคงเหลืออีกยาวนานถ้าเกิดจะมีทีมไหนที่จะทำได้เข้าสู่พื้นที่เพลย์อินได้หลังจากที่มีผลงานย่ำแย่ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องเป็นเมมฟิส กริซลี่ที่มี ja morant แบบนี้เนี่ยแหละครับดังนั้นพวกเราแฟนบาสเนี่ยมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับเกมหน้าก็เหนื่อยครับไม่ได้ง่ายเลยพวกเขารอรับการมาเยือนของอินเดียนาเพเซอร์สทีมที่มีการเล่นเกมบุกเป็นอันดับหนึ่งของลีกในเวลานี้เช้าวันศุกร์แปดโมงมาดูกันซิว่า ja morant จะแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรให้พวกเราได้เห็นอีกหรือเปล่าห้ามพลาดนะครับ
ปิดท้ายกันกับคู่เอกสุดมัน Boston Celtics เดินทางไปเยือน Golden State Warriors และนี่ก็คือ Rematch เอ็น บี เอ Finals ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สอง ครั้งของคู่ในฤดูกาลนี้นะคะ Boston Celtics วันนี้พวกเขาไม่มี Kristaps Porzingis ค่ะเนื่องจากเป็นการเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บบริเวณน่องค่ะ ทางทีมก็ให้อัลฮอฟเฟิร์ดลงเป็นตัวจริงแทน ในขณะที่ Golden State Warriors ค่ะ พวกเขาใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมกับเมื่อ สาม เกมที่ผ่านมา เริ่มเกมมาเป็น Boston Celtics นะคะที่มีการยิงการข้ามที่ดีกว่านำโดยเจเรนบราวน์แล้วก็เดริกไวท์ค่ะ แต่เวลาผ่านไปไม่นานเองนะคะ เจสันเททัมเนี่ยมีอาการข้อเท้าซ้ายพลิกค่ะ ต้องออกจากการแข่งขันไปยังดีนะคะเนี่ยที่สามารถกลับมาได้ Warriors ไม่ยอมไม่ง่าย Stephen Curry เริ่มเดินเครื่องนะคะ ร่วมกับเคลย์ทอมสันแล้วก็โจนาธานคูมิงกา จบครึ่งแรก Golden State Warriors จะตามอยู่ สาม แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง rookie Brandon Podziemski เนี่ยมีอาการเจ็บหลังเล่นไม่ไหวนะคะ และในช่วงกลาง quarter ที่ สามเนี่ย Steph ฟาวครั้งที่ ห้า ค่ะ ต้องออกไปนั่งยาวเลยค่ะสถานการณ์ของ Warriors เนี่ยก็ไม่ดีตกเป็นฝ่ายตามบางช่วงตามอยู่กว่า สิบเจ็ด แต้ม คนที่เหลือในทีมก็พยายามสู้อย่างเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคริสพอลโมเสสมูดี้และโดยเฉพาะ rookie เทรสแจ็กสันเดวิสที่ช่วยได้มากมายมหาศาลเลยนะคะ ทั้งสเตฟานเคอรีแล้วก็เคลย์ช่วยกันยิงทำแต้มค่ะตีเสมอไปยื้อในช่วงต่อเวลา พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลานะคะเซลติกส์นั้นพลาดลูกโล่งๆ จังหวะโล่งๆหลายต่อหลายครั้งค่ะ พร้อมกับโดนลูกยิง สาม คะแนนของสเตฟานเคอรีในช่วง สิบสอง วินาทีสุดท้ายค่ะ ตามด้วยท่า night night ส่งบอสตันเซลติกส์กลับโรงแรมฝันดีไม่รู้จะฝันดีหรือเปล่านะคะ เป็น Golden State Warriors ค่ะ ที่ยื้อเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก
สำหรับ Boston Celtics ในเกมวันนี้นะครับอารมณ์คล้ายๆกับ New Orleans Pelicans ก่อนหน้านี้ ที่พวกเขาเป็นฝ่ายนำนะครับดูมีทรงเกมที่ดีกว่า แต่ในท้ายที่สุดไม่สามารถปิดเกมได้และก็แพ้ไป ก่อนเข้าสู่เกมวันนี้ Celtics เนี่ยถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันออกนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งร่วมกับ Minnesota Timberwolves มีสถิติดีที่สุดของลีกเลย แต่ด้วยการพ่ายแพ้ในเกมวันนี้ครับทำให้ T-Wolves กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งแต่เพียงผู้เดียว Celtics ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีการเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับชนะ สิบสี่ เกมรวดยังไม่แพ้ใครเลยเป็นทีมเดียวในฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาเล่นเกมนอกบ้านเนี่ยยังคง ห้า สิบ ห้าสิบ นะครับรวมเกมวันนี้ด้วยชนะ หก แพ้ หก เจเลนบราวน์ออกตัวดีนะครับวันนี้ทำแต้มของตัวเองอย่างต่อเนื่องทำไป ยี่สิบแปด แต้มร่วมกับเดอริกไวท์นะครับที่ทำไปอีก สามสิบ แต้มด้วยการยิง สาม คะแนนลงไปถึง เจ็ด ลูก แต่มันก็ยังไม่มากพอจริงๆครับแท็กติกของ Golden State Warrior เนี่ยคล้ายๆกับตอน เอ็น บี เอ Finals เลยนะครับพวกเขาต้องการให้เดอริกไวท์หรือว่าจะเป็นอัลฮอร์เฟิร์ดนะครับมีการยิง สาม นะครับยิงได้ยิงไปครับให้ สอง คนนี้ยิงดีกว่าเป็นเจเลนบราวน์กับเจสันเททัมซึ่งเจสันเททัมในเกมวันนี้เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายนิดนึงนะครับข้อเท้าพลิกนิดนึงต้องออกจากเกมการแข่งขันไปประมาณ สี่ นาทียังโชคดีที่เขาสามารถกลับมาได้แต่กลับมาเนี่ยศักยภาพในการยิงประสิทธิภาพต่างๆของตัวเขาก็ลดลงนะครับน่าจะมีผลมาจากการบาดเจ็บข้อเท้าเนี่ยแหละครับวันนี้ทำไป สิบห้า แต้ม แปด rebound กับ เจ็ด assist แต่การยิง สอง หรือว่า สาม คะแนน field goal ไม่ค่อยดีครับไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทัพสำรองพอขยับอัลฮอร์ฟอร์ดขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนคริสตาปอร์ซิงกิสที่เบรกเกมในวันนี้เนี่ยเราจึงได้เห็นเนเมสเคตานะครับคนนี้คือนักกีฬาสัญญา two way วันนี้ก็ทำเต็มที่เลยครับ สิบ แต้ม สิบ rebound เป็น double double และก็ได้เพตันพริชเชอร์อีก สิบเอ็ด แต้มนะครับแต่ปัญหาของเซลติกในช่วง quarter ที่ สี่ กับช่วงต่อเวลานี่คือการยิงที่ผิดพลาดเองในเกมวันนี้พวกเขาผิดพลาดเองเยอะมากๆเลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยวันนี้พลาด layup ตีแป้นชิงแป้นต่างๆเนี่ยกว่า ยี่สิบ ครั้งการยิง สาม คะแนนของพวกเขาวันนี้พยายามยิงทั้งหมด ห้าสิบแปด ครั้งลงไปเพียง สิบเจ็ด ลูกเท่ากับพวกเขายิง สาม คะแนนพลาดถึง สี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับหลายต่อหลายครั้งเราจะเห็นว่าจังหวะการยิงของพวกเขาเนี่ยยิงโล่งๆเลยวางบอลโล่งๆตีแป้นโล่งๆก็กลับพลาดอย่างไม่น่าเชื่อเลยด้วยความผิดพลาดเยอะขนาดนี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่โจแมสซูล่าหัวหน้าโค้ชเขาออกมาบอกหลังจากจบเกมการแข่งขันแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะแพ้ในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเซลติกส์เนี่ยค่อนข้างโชคดีที่การบาดเจ็บของเจสันเททัมเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงมากนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เกมวันคริสต์มาสเนี่ยก็ค่อยๆใกล้เข้ามาแล้วและสำหรับเกมหน้านะครับเป็นการแข่งขันแบบสองวันติดครับพวกเขาเตรียมตัวเดินทางไปเยือน Sacramento Kings เช้าวันพรุ่งนี้นะครับ สิบ โมงใกล้ๆกับ Golden State Warrior เนี่ยนะครับเดินทางไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งคาดว่าทางเซลติกส์เนี่ยน่าจะเบรกเจสันเททัมนะครับให้พักจากการบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายแต่น่าจะได้คริสแตปปอซิงกิสครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยเบรกเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องของตัวเขาเองเซลติกส์จะสามารถคว้าชัยชนะได้หรือเปล่ามารอลุ้นไปด้วยกันนะครับหันไปดูในส่วนของ Golden State Warrior ในเกมวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมหัวใจและก็พลังในการต่อสู้ของทุกคนในทีมที่ลงสนามทำการแข่งขันเลยนะครับวันนี้ Golden State Warrior เนี่ยต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บของนักกีฬานะครับต่อสู้กับปัญหาการฟาวล์ของตัวหลักอย่าง Stephen Curry แต่พวกเขาสามารถทำได้ครับตัวของแบรนดอนโพเชมสกี้นะครับ rookie ที่ขึ้นมาเป็นตัวจริงในช่วง สามสี่ เกมหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าเขาทำเต็มที่นะครับหลังจากที่ขึ้นมาเป็นตัวจริงในเกมวันนี้ลงสนามไป สิบหก นาทีในช่วงครึ่งแรกนะครับทำไป ห้า แต้มกับ ห้า rebound แต่ช่วงครึ่งหลังเขามีอาการเจ็บที่หลังไม่พร้อมลงสนามจริงๆโจนาธานคูมิงกานี่ก็ขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนเดรมอนกรีนนะครับที่โดนลงโทษห้ามทำการแข่งขันแบบไม่มีกำหนดโจนาธานคูมิงกาแสดงศักยภาพในการเล่นของตัวเองครับพัฒนาตัวเองมาอย่างดีม มากๆเลย วันนี้ทำไป สิบเจ็ด แต้มกับ เจ็ด rebound นะครับเราเห็นการยิงการข้าม และที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เนี่ยเล่นเกมรับตามเจสันเททัมทั้งเกมจริงๆ คริสพอลในฐานะจอมทัพของตัวสำรองนะครับวันนี้ก็ครบเครื่องมากๆเลย เก้า แต้ม เจ็ด rebound กับ สิบสอง แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover เลย ในฤดูกาลนี้ตัวของคริสพอลเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาคนเดียวนะครับในฐานะตัวสำรอง และมีการแอสซิสต์อย่างน้อย สิบ ครั้ง โดยที่ไม่มี turnover เลย เกมวันนี้เป็นครั้งที่ สอง ของคริสพอลที่ทำได้ในฤดูกาลนี้ด้วยโมเสสมูดี้วันนี้ทำแต้มอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยวันนี้ทำไป สิบ แต้มแอนดรูว์วิกกินส์วันนี้พยายามทำผลงานของตัวเองครับยามที่มีโอกาสลงสนาม รวมกับดาริโอซาริชนะครับวันนี้ยิง สาม คะแนนช่วยเปิดมิติวงนอกครับช่วย steph กับเคลย์ทอมสันยิง สาม คะแนนไปอีก สาม ลูก ที่น่าชื่นชมที่สุดอีกคนหนึ่งนะครับในเกมวันนี้นั่นคือ rookie เทรสแจ็กสันเดวิสครับวันนี้ลงมาในช่วงท้ายเกมแล้วก็ช่วงต่อเวลาแล้วครับลงแบบยาวๆเลยทำไป สิบ แต้ม สิบสาม rebound นะครับกับ สาม บล็อกการ rebound เนี่ยถือว่ามากที่สุดของทีมในวันนี้ด้วยร่วมกับการบล็อกนี่ก็มากที่สุดของทีมเช่นเดียวกันการ rebound มีค่ากับทีมมากๆเลยนะครับช่วยซ้ำดาบสองครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบล็อกนี่แหละเขาบล็อกใส่เจเรนบราวน์นะครับในช่วงท้ายเกมโอ้โหตอนนั้นเนี่ยแฟนๆในสนามเชียร์กันกระหึ่มมากๆเลยเกมในวันนี้เนี่ยสามารถเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของเทรสแจ็กสันเดวิสแล้วล่ะครับเขาคือ rookie ที่มาจาก draft รอบสองนะครับอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด เป็นลูกชายของอดีตนักกีฬาของทีมเพเซอร์สครับนั่นคือเดลเดวิสน้องๆหลายต่อหลายคนอาจจะไม่ทันแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนๆยุค เก้าสิบเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าเดลเดวิสเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหนเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับเรจจี้มิลเลอร์นะครับจอมแม่นของวงการบาส เอ็น บี เอ อีกคนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วครับในเกมวันนี้เนี่ยเป็นความคลาสสิกอีกเกมหนึ่งนะครับของ Golden State Warriors เพราะว่า Splash Brother ครับวันนี้ทำแต้มรวมกันถึง ห้าสิบเจ็ด แต้มเคลย์ทอมสันวันนี้ทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม สี่ rebound กับ สี่ แอสซิสต์ด้วยการยิง สาม คะแนนลงไป หก ลูกในช่วง สี่ เกมหลังสุดที่ผ่านมานี่เนี่ยนะครับตัวของเคลย์ทอมสันไม่เคยทำแต้มต่ำกว่า ยี่สิบสี่ แต้มและก็ไม่เคยยิง สาม คะแนนต่ำกว่า สี่ ลูกเลยตอนนี้ฟอร์มที่ร้อนแรงของตัวเขากำลังเข้าที่ขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดเคลย์ทอมสันยังคงเป็นแบบนี้นะครับ Golden State Warriors น่าจะเข้าที่มากกว่านี้และด้วยการยิง สาม คะแนนลงไป หก ลูกในวันนี้นะครับทำให้ตัวของเขายิง สาม คะแนนทะลุ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกเป็นที่เรียบร้อยก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ แปด ตลอดกาลในการยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ แซงวินส์คาร์เตอร์เรียบร้อยแล้วล่ะครับแม้แต่สตีฟเคอร์หลังที่จบเกมเนี่ยยังชื่นชมเคลย์ทอมสันเลยนะครับจังหวะเลือกการยิงต่างๆของตัวเขาในช่วง สี่ห้า เกมหลังสุดค่อยๆเปลี่ยนแปลงการเล่นของ Golden State Warriors ให้ดีขึ้นตามลำดับในขณะที่สเตฟเฟนเคอร์รีนะครับในเกมที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ที่พวกเราสองคนเริ่มทำ YouTube มาเนี่ยนะครับก็มักจะมีประโยคนึงครับที่เรียกว่าเป็นประโยคหากินเลยของสเตฟเฟนเคอร์รีในการพูดถึงนั่นคือการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกของตัวเขาเป็นเกมที่เท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็นับต่อไปนับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปี สองพันสิบแปด บัดนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ สองร้อยหกสิบแปด เกมติดต่อกันเรียกว่าเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีเลยนะครับที่สเตฟเฟนเคอร์รีเนี่ยจะไม่สามารถยิง สาม คะแนนลงเลยแม้แต่ลูกเดียวแบบนี้ได้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับพอสเตฟเฟนเคอร์รีพลาดแบบนี้เนี่ยแล้วใครครองสถิตินี้อยู่ในเวลานี้เป็นของเดเมียนเลเลตนะครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็กดระดับ สี่สิบ แต้มนะครับทำแต้มทะลุ สองหมื่น แต้มเป็นคนที่ ห้าสิบเอ็ด ในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ เป็นที่เรียบร้อยเดมเนี่ยยิงลงไปติดต่อกัน หนึ่งหมื่น ร้อยสาม เกมนะครับนี่คือสถิติของ เอ็น บี เอ ในเวลานี้ ในส่วนของ Steph เนี่ยก็เริ่มนับกันใหม่นะครับเริ่มนับกันต่อไป ซึ่งในเกมวันนี้ตัวของ Steph ในช่วงแรกช่วง quarter แรกเนี่ยก็ยังคงเงียบๆอยู่นะครับมีเพียงแค่ ห้า แต้มเท่านั้นเอง พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่อยๆ เริ่มเดินเครื่องของตัวเองนะครับแต่ก็เจอปัญหาการฟาวล์เล่นงาน จนกระทั่งช่วงกลาง quarter ที่สามเนี่ยนะครับโอ้โหหนักวิกฤตมากๆเลยฟาวล์ครั้งที่ห้านะครับเวลายังเหลืออีกครึ่งครึ่งทางอ่ะแบบนี้ Golden State Warriors เหนื่อยแน่นอน แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ตัวของเขากลับมาในช่วง quarter ที่สี่นะครับไปจนถึงช่วงต่อเวลากว่า สิบเจ็ด นาทีนะครับที่ต้องลงสนามต่อสู้กับปัญหาการฟาวล์ห้าครั้ง ถ้าเกิดฟาวล์อีกครั้งหนึ่งคือต้องออกจากเกมไปเลย แฟนๆในสนามแฟนๆทางบ้านเนี่ยต่างก็ลุ้นระทึกไปด้วยกันเลยนะครับแต่ใครจะเชื่อว่าสเตฟเฟนเคอรีทำทุกอย่างได้อย่างหมดจดมากๆเลยไม่ได้สนใจเลยครับลุยเข้าไปทำแต้มยิงระยะกลางยิงสามคะแนนของตัวเอง ในท้ายที่สุดวันนี้ทำไปถึง สามสิบสาม แต้มหก แอสซิสต์แล้วก็ยิง สาม คะแนนลงไปอีก หก ลูก แต่ไม่มีลูก สาม คะแนนลูกไหนนะครับปวดใจแฟนๆเซลติกส์เท่ากับช่วง สิบสอง วินาทีสุดท้ายแล้วครับโอ้โหช่วงต่อเวลาด้วย ลูกนั้นยิงลงเสร็จปุ๊บเนี่ยโหสวบกลางห่วงเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยการทำท่าไหนๆเป็นการส่งเซลติกส์ทั้งทีมกลับโรงแรมกลับที่พักนะครับแล้วไม่รู้จะนอนหลับฝันดีหรือเปล่า ในช่วง quarter ที่ สามสำหรับเกมวันนี้เนี่ยแฟนๆที่ดูอยู่เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าเจเรนบราวน์เนี่ยใช้พลังอัดเข้าไปใส่สเตฟเฟนเคอรีนะครับเสียฟาวล์แล้วก็ได้ฟาวล์ลงด้วย เสร็จปุ๊บเนี่ยเจเรนบราวน์ทำท่าแบบ too small นะครับโอ้โหสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยตัวเล็กเกินไปกันเขาไม่อยู่หรอก ตัวของสเตฟเนี่ยอาจจะเก็บไว้ในใจก่อนนะครับบอกฝากเอาไว้ก่อน ในท้ายที่สุดสามารถยิง สาม คะแนนสวบนะครับแล้วก็ตามด้วยไหนๆเป็นการเอาคืนแบบสะใจเหลือเกิน แสดงให้แฟนบาสทั้งโลกได้เห็นนะครับว่าเขายังไม่ได้ลืมการยิง สาม คะแนนนะแม้กระทั่งเรจจี้มิลเลอร์นะครับผู้บรรยายเกมข้างสนามในวันนี้เนี่ยยังบอกเลยว่าเขาเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้จน retire ตัวของ steph จะต้องยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูกไม่มีพลาดอีกต่อไป เพราะว่านี่คือนักกีฬาที่มีการยิง สาม คะแนนดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่คือสิ่งที่เรจจี้มิลเลอร์เขาออกมาชื่นชมนะครับพวกเราแฟนบาสมาติดตามดูกันว่า steph เนี่ยจะมีการยิง สาม คะแนนไม่ลงเลยสักลูกเดียวแบบเกมที่เจอกับพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สก่อนหน้านี้อีกหรือเปล่าเรียกว่าเป็นของหายากมากๆเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันตัวของ steph เนี่ยสะใจดีใจร่วมกับ rookie อย่างเทรสแจ็กสันเดวิสเลยนะครับไม่ได้แตกต่างจากสตีฟเคอร์นี่ก็ชื่นชมเหลือเกินบอกว่าเทรสแจ็กสันเดวิสเนี่ยเหมาะสมและก็คู่ควรกับการได้ลงสนามนะครับในอนาคตเนี่ยจะต้องมีโอกาสมากกว่านี้อย่างแน่นอน ในส่วนการยิง สาม คะแนนสุดท้ายของ steph เนี่ยนะครับตัวของสตีฟเคอร์ก็บอกว่าไม่มีอะไรที่ประหลาดใจตัวของเขาเลย การยิงของ steph เนี่ยราวกับมีเวทมนต์มีสิ่งวิเศษอะไรสักอย่างนะครับทุกครั้งที่ steph ยิงออกไปเนี่ยทุกคนก็เชื่อเหมือนว่าจะลงห่วงทุกลูกเลยที่เขาปล่อยออกจากมือไป และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ตัวของ steph เนี่ยเขาทำมาโดยตลอดชัยชนะในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับชนะเซลติกส์ได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วสำหรับเกมหน้าเนี่ยเบาหน่อยนะครับพวกเขารอรับการมาเยือนของวอชิงตันวิซ a ร์สทีมรองบ๊วยของฝั่งตะวันออกเช้าวันเสาร์นะครับ สิบ โมงนั่นหมายความว่าเป็นเกมการกลับมาเยือนทีมเก่าของจอร์แดนพูลนั่นเองเพื่อนๆมารอชมผลงานไปด้วยกันนะครับ
และสำหรับอีก สอง คู่ที่เหลือในวันนี้ค่ะ Milwaukee Bucks อัด San Antonio Spurs หนึ่งร้อย สามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า เดเมียน ลิลลาร์ดทำไป สี่สิบ แต้มมากที่สุดของตัวเขาเองนะคะ ในยูนิฟอร์มของ Milwaukee Bucks กลายเป็นคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ร่วมกับ Stephen Curry แล้วก็เจมส์ ฮาร์เดนที่สามารถทำผลงานระดับ สองหมื่น แต้ม ห้าพัน แอสซิสต์แล้วก็ยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย สองพัน ลูก ยานิส อันเทโตคุมโปจัด Triple Double สิบเอ็ด แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ สิบหก แอสซิสต์เป็น Triple Double ที่ สอง ในฤดูกาลค่ะ และก็เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ในชีวิตการเล่น Portland Trail Blazers ที่ตามกว่า ยี่สิบสอง แต้มในบางช่วงกลับมาเอาชนะ Phoenix Suns เฉยเลยค่ะ หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่ แม้เควิน ดูแรนต์จะกด สี่สิบ แต้มก็ไม่ไหว เอตันกับแอนโทนีไซมอนนำทัพต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ปวดใจเอ็มเอเหลือเกินถึงกันล้อว่าโอ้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 เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเกมในวันนี้ค่ะ หัวใจของเพื่อนๆทุกคนนี่ยังคงเต้นดีถูกจังหวะกันอยู่หรือเปล่า มันแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ